สวัสดีครับ ผม vinz fullpacker นะครับ มาแล้วฮะ น้องเขียวของผม ด้านหลังนี่ครับ เป็นเต็นท์ Naturehike รุ่น Star River ทู นะครับ แต่นี่เป็นซีรีส์ใหม่ครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสีเขียวครับ บอกเลยครับว่าเป็นเต็นท์ที่น่าเก็บไว้หนึ่งอันเลย เป็นเต็นท์น้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้า ยี่สิบ ดี แล้วก็เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ เขาเรียกว่า minor change เลยดีกว่านะครับ แถบสีเขียวมาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Star River เขียวตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัว Star River ตัวสีเขียวนี่นะครับ ตัว Star River สีเขียวนี่นะครับ จะมี mark ที่เป็นหัวกับท้ายมาให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เป็น mark สีเขียวเพื่อบ่งบอกว่าด้านไหนหัวด้านไหนท้ายนะครับ ท้ายจะเป็นสีเทาครับ โอเค กาง flysheet นะครับ เอาด้านที่เงาเงาเนี่ยขึ้นฟ้านะครับ โอ้ ลมแรงมากเลยนะฮะ มันจะเป็นส่วนที่เคลือบไว้นะครับ แล้วพอพอกางลงได้ที่ก่อนแล้วนะครับ เราก็ปักสมอบกลงไปเลยครับ ตัวนี้อาจจะพื้นค่อนข้างแข็งนะครับ อาจจะต้องเตรียมหินไว้หน่อยนะฮะ นี่นะครับ ผมก็เลือกที่จะนอนอยู่ใกล้ๆเต็นท์เพื่อนผมนะฮะ เห็นไหมครับว่าแค่ลมมาขึ้นมานิดเดียวนะครับ มันหอบหอบแรงมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องตีสมอบกเข้าไปให้เฉียงตรงข้ามกับเต็นท์นะครับ สี่สิบห้า องศานะฮะ ตีต้องเผื่อลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลมมันจะมาแรงไหมฮะตอนดึกๆ ฉะนั้นให้ตีลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูอีกด้านหนึ่งได้เลยครับ โอเค ผมกางกาวชีสเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนที่ปล่อยมันไปนะฮะ ต่อไปครับก็เอาตัวมุ้งฮะ เอาด้านที่เป็นสีเขียวครับ ให้ตรงกับด้านที่เป็นสีเขียวเหมือนกันครับ แขวนเข้าไปได้เลย เกี่ยวเข้าไปกับตัวสมอบกที่เราตีไว้ชุดแรกแล้วนะครับ ทั้งสี่ด้านฮะ การกางเต็นท์ของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ถ้าคุณมีสมอบกหลักแล้วนะครับ มันจะช่วยให้ย่นระยะเวลากับลมที่แรงด้วยครับ สู้กับลมที่แรงได้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นเสาครับ เสาของ Star River เนี่ย รุ่นนี้สีเขียวครับ เป็นรุ่นที่เป็นอลูมิเนียมสีเขียวนะครับ เป็นอโนไดซ์ที่สวยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหาดูเต็นท์สวยๆสักหลังนะครับ Star River สีเขียวสองคนนะครับ โดนใจมากๆฮะ ผมบอกเลยสีมันโดนใจผมมากๆครับ ไม่รู้ว่าผมไปชอบสีเขียวเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เราก็เก็บสมบกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปักทีหลังนะครับ ตัวเสาครับ สะบัดกลางออกมาได้เลยนะครับ เราก็จะรู้หัวท้ายทันทีนะครับ สำคัญที่สุดก็คือช่วงที่เป็นฮับอะฮะ เอาแทงตัวเข้าไปตรงข้อต่อตรงสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ จากนั้นครับ ปล่อยไปตามพื้นที่มันได้เลยครับ ตรงกลางนะฮะ สะบัดออกไปครับ มันก็จะแต่งตัวของมันเองนะฮะ ตรงฮับเนี่ยสำคัญต้องใส่ให้ลึกนะครับ มันมีโอกาสจะสึกหรอได้นะครับ ถ้าใส่ไม่ลึกมากพอนะฮะ เนี่ยครับ ผมก็แทงเสาเข้าไปในรูตาไก่นะครับ ก็เป็นระบบที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองตัวสองชั้นเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งฮะทีนี้ครับ เราก็มาใส่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เมื่อสักเมื่อสักครู่นี้คุณตำรวจมาทักทายนะฮะ โบกมือบ๊ายบายให้หนึ่งที นี่ครับ เสาเสามันสู้กับลมได้สบายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ ใส่ให้เต็มข้อ แล้วก็ตรงกลางครับ ให้ตั้งขึ้นนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่แป๊กเข้าไปครับ Star River ก็พร้อมทำงานแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่สับสนแล้วก็ง่ายมากครับ เพราะว่าเขาทำ marker ที่เป็นสีเขียวมาให้แล้วนะครับ ตรงกลางครับ ใส่ตรงขอบเข้าไปครับ เหมือนเดิมนะครับ Star River ยังคงมีเสน่ห์ด้วยดีไซน์ที่สวยของเขานะครับ ผมว่ามันสวยนะ มันเป็นเต็นท์ที่พูดตรงว่ากางที่ไหนก็หล่อ เนี่ยฮะ การติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ถ้าใครที่กางชำนาญชำนาญเนี่ย ผมพูดตรงๆ ใช้แค่ไม่ถึงนาทีนะฮะ แต่นี่ขนาดลมแรงมากนะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเต็นท์ตัวนี้ครับ มันจะไม่ปลิวไปไหนนะฮะ ด้วยด้วยความแข็งแรงของสมอบกที่เรายึดมานะครับ เป็นอลูมิเนียม ตัวใบพัดนี่นะครับ มันโอเคมากเลย มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าให้ความแข็งแรงมาก เป็นเต็นท์ที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวเต็นท์ของเรา เย่ เดี๋ยวผมจะมาคุม flysheet หน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้น้ำค้างเริ่มเริ่มลงแล้ว ตัวผมเริ่มเย็น ลมเย็นมากนะครับ ถ้าใครจะมาบ้านอีต่องนะครับ แนะนำฮะ เอาเต็นท์ดีๆมานะครับ โอเค flysheet ที่ผมเก็บไว้นะครับ ผมก็จะแบบจำง่ายครับ สังเกตหน้าต่างของ Star River นะครับ จะอยู่ด้านหัวหรือว่าด้านสีเขียวนั่นเองนะครับ ตรงที่เป็น marker สีเขียวอยู่นะครับ เราก็แค่คุมเข้าไปครับ แต่ที่สำคัญคืออย่ารีบปล่อยมือแล้วครับ วัสดุที่เขาทำเนี่ย เป็นตัวที่เรียกว่าน้ำหนักเบามากครับ ฉะนั้นมือต้องกำไว้ก่อนนะฮะ จนกว่าเราจะใส่เข็มขัด buckle เข้าไปนะครับ ฝั่งหน้าต่างก็จะเป็นฝั่ง marker นะครับ สีเขียวตรงกับสีเขียวฮะ ง่ายนิดเดียวโอเคอยากให้ทุกคนออกมาข้างนอกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะครับ กับผม vinz fullpacker ครับ สวัสดีครับ
หนึ่งเจ็ดชั่วโมง